ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอบางเลนนะฮะจังหวัดนครปฐมอยู่กันที่อู่ ป.เจริญการช่างของช่างปุ๊นะครับ เนี่ย เราพามาดูคันนี้กันนะครับ เอามา test ก่อนส่งลูกค้าดูไฟหน้าโอ้โหโฉมหน้าฮะดูครับหล่อเลยครับ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวเดี๋ยวเราพาไปคุยกับช่างปุ๊กันคันนี้มีอะไรใหม่มีอะไรเด็ดเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ นี่ฮะ เห็นอาจจะเห็นแวบๆนะฮะที่ตัวถ่ายข้าวนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เนี่ยฮะทำภาพไม่ไวหน่อย เนี่ยข้างหน้าจะมีอะไรพิเศษนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันหมดฮะเราทำให้ดูให้ให้ท่านได้ดูกันหมดครับ แต่ สิ่งอื่นสิ่งใดที่ลืมไปไม่ได้ซื้อรถในนามพฤกษาฟาร์มออกรถค่ายไหนวันนี้นะฮะแจ้งมาที่เราครับ ก่อนที่จะไปจองก่อนที่จะไปซื้อนะฮะดูคลิปของเราไปนะฮะแจ้งมาที่เราเดี๋ยวเรามีค่า อ่าน้ำมันให้นะฮะวันออกรถนะครับ วันออกรถนะครับ แจ้งก่อนไปจองนะฮะขอย้ำนะฮะนี่เครื่องก็จะเป็น เจ ไฟ ฮะปั๊มนะครับยี่สิบสามช่วงล่างสิบสองนะฮะตัวนี้สเปคนะฮะปากสามเมตรนะครับ อะไรต่างๆนะฮะก็เดี๋ยวช่างปุ๊พาพาไปดูนะฮะพาเดินชมเลยนะฮะทั้งคันนะครับ นี่ฮะท่อโอ้โหเทอร์โบคู่นะครับคันนี้ครับ เดี๋ยวไปฟังกันจากปากช่างปุ๊ว่าอะไรเด็ดอะไรดีฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วย รับรองว่าท่านอยากไปที่ไหนเราพาไปที่นั่นนะ ตัวนี้ก็จะเป็นยอยฮะ ยอยเสียบ อ่า มีปัญหาก็ถอดแบบ ถอดไปมาได้นะฮะ ทั้งสองฝั่ง นะครับ อยากให้ดูสายพาน
อ่า Blue Power ครับ เป็นตัวที่ดีที่สุดของเบนโดทองบาง
อ่าครับผม
แล้วส่วนใหญ่ทางการสายพานก็จะเป็นเบนโดทั้งหมด
อ่า
ท่อยาง ท่อน้ำมันพวกนี้ก็จะเป็นของญี่ปุ่น เป็นอะไร อาโก้
อ๋อ
ท่อท่อยางก็เป็นของพวกญี่ปุ่นแท้
ครับ
สายพานก็จะเป็น ถ้าเป็นร่องบีธรรมดาก็จะเป็นท้องแบน
อ๋อ
ดีแดง เครื่องนี้จะเป็น เอส บี เอส บี แดง จะเป็นเกรดรองจากฟ้าลงมาท้องบาง
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็คือ
เราก็ไม่ต้องตึงมากไม่ต้องตึงมากก็แรงจับก็สูง
อือฮึครับ
แรงจับก็สูง กระบอกไฮดรอลิกข้างๆก็จะเป็นตัวใหญ่ก็จะเป็นกระบอกใหม่ ตัวเดินใหม่ ปั๊มใหม่ ระบบไฮดรอลิกส่วนใหญ่ก็จะใหม่ทั้งหมด
ครับ นี่มอเตอร์ตรงนู้นก็ใหม่เหมือนกัน
ไม่ครับ
ของใหม่หมดเลย
ครับ มีตัวท่อยาวอย่างเดียวที่เป็นเก่าญี่ปุ่น ตัวท่อยาวเป็นเก่าญี่ปุ่น
อ๋อ ครับ
เรามาเทียบรอบกับมอเตอร์ใหม่เราหารอบไม่ได้ ยังไม่ได้ก็เลยมันมาตรงกับมอเตอร์เก่าญี่ปุ่นตัวนี้
อืม
ไม่งั้นเพราะว่าของเราเราไม่ได้ทดเฟือง ไม่ได้ทดสเตอร์ เราไม่สามารถ
ยิงตรงเลย
เรายิงตรงนี้คือเราต้องหารอบให้ได้
อืม
หารอบให้เป๊ะ คือมันมาลงตัวกับมอเตอร์เก่าญี่ปุ่น แต่ใจอยากได้มอเตอร์ใหม่ทั้งคัน
อืม
เพราะว่า เวลาเราหาของมันหาง่าย
ครับ เครื่องก็ยังเป็น เจ โฟร์ อยู่
เจ ไฟเป็นไฟ
ตอนนี้เอา เจไฟ แล้วตอนนี้
ถ้าเป็นตัวมาตรฐานตัวปกติจะเป็น เจ โฟร์
อ๋อ แต่ถ้าตัวท็อป
นี่
ตัวท็อปก็คือเจไฟ
ตัวท็อปลูกค้าสั่งพิเศษก็จะก็จะเป็นตัว เจ ไฟ
ครับ
เจ ไฟ ก็จะมี ไฟก็มีหลายรุ่นนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ลูกค้าจะเอายังไง
อ่า
ไฟซิกแต่เอาจริงมันก็ไอไฟนั่นแหละ บัสมั่งอะไรมั่งอยู่ในคือแบบอยู่ในเครื่องที่มีราคาหน่อย
อือฮึ ครับ แต่ดูแล้วลุ่งนะ ระบบ <laughs> โอ้โห
แต่ในคันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บงาน
ระบบสายพานตัด ระบบสายพานตัดไปเยอะไหมพี่เนี่ย จาก จากรูปแบบเก่าๆ หลายเส้นไหม
ก็ก็ไปเยอะอยู่นะก็ตัดไป
อืม
ถ้าเป็นสายพานทิ้งข้าว ระบบสายพานทิ้งข้าวทั้งหมดก็ต้องมีถึงกี่เส้นนะ แปดเส้น
แปดเส้น
แต่อันนี้ไม่มีเลยเราก็แค่มาเพิ่มสายพานปั๊มยกเป็นเป็นเส้นเป็นสามเส้นธรรมดาปั๊มยกได้เราใช้สองเส้น
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
อ่าเรามาพุ่นตรงสายพานปล่อยข้าว แปดเส้น
หนึ่งสองสามสี่
อ่าก็มาเพิ่มตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง
อ่าอ่า ใช่ เพราะว่ามันสี่จุด
อ่าได้พอมันตีจุดดิสาม
สี่จุด
โย
อ่าครับแล้วตรงนี้อ่ะพี่ผมถามหน่อย
ครับ
มีลูกค้าหลายคนถามมาอ่ะตัวเนี้ยถ้าเป็นยางแบบเนี้ยกับยอยอ่ะอะไรมันจะดีกว่า ความรู้สึกพี่
คือถ้าเป็นของผมผมก็คิดว่าตัวยางตัวนี้ดีกว่า ตัวยอยตัวนี้ดีกว่าคือมันแคบ
อืม อืม
พอมันแคบแล้ว ลูกปืนกับลูกปืนมันไกลกัน พอลูกปืนกับลูกปืนไกลกันแล้วทีนี้ การรับน้ำหนักมันได้มากกว่า
อืม
ถ้าเป็นยอยยอยตัวยางเนี้ย มันทำให้ลูกปืนกับลูกปืนมาใกล้กัน พอมาใกล้กันแรงเหวี่ยงแรงโหนมันก็เสียหายง่ายกว่า
อืม
คือถ้าลูกปืนท้ายเครื่อง ให้มันห่างๆกันมันจะรับน้ำหนักได้ดีกว่า
อืม
ครับ แต่ตัวยอยตัวนี้ก็ ชุดหลังมานี่มีปัญหาตรงยาง ก็ต้องรอต้อง
ตรงยางใช่ไหม
ตรงยางก็เลยต้องไล่ตอนนี้รอโรงงานเคมอยู่ ก็พูดกันตรงๆนะรอโรงงานเคมอยู่
อืม เพราะว่าผมก็ได้ยินมามีของลูกค้าของเจ้าหนึ่งก็ระเบิดไป
อ่า อ่า มีระเบิดไปอะไรไป
ครับ
มีระเบิดไปคือว่ามันเป็น ยางอ่ะมันมันไม่ดีมันไม่ได้ดีเหมือนเดิมพอทีนี้พอพอยางมันสึกไปทีนี้ก็เหล็กหล่อกับอลูมิเนียมตีกันก็เกิดการผ่าแตกมากอะไร
มันมาตรฐานมัน ตีกัน ใช่ใช่ครับ
นี่ก็พูดกันตรงๆพูดกันตรงๆ
อืม
คือตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็ยางเข้ามาแล้ว ยางเข้ามาแล้วก็กำลังไล่เคลมตามร้านค้าอยู่
อื
ถ้าใครมีปัญหา
ม
ยางเสียอะไรเสียที่ซื้อไปแล้วก็รอเคลมจากที่ซื้อมาได้เลยครับ
ครับ
ก็ซื้อมาที่ไหนก็ติดต่อที่นั่น ไม่ต้องข้ามมาหาผมโดยตรงหรอก
อืม
<laughs> เดี๋ยวมันจะข้ามไอ้นี่กันไป
เออใช่ใช่ใช่
คือซื้อมาที่ไหนแล้วมีปัญหาก็ซื้อกันที่นั่นเลยครับรอเคลมกันที่นั่นเลย
อ่าครับ
เพราะทางผมก็เดี๋ยวก็เคลมกลับทีมทั้งหมดแล้วครับ
นี่แล้วเทอร์โบคู่ตัวนี้อ่ะพี่ มันประหยัดน้ำมันเยอะไหม
มันก็ประหยัดน้ำมันกว่าครับ
ถ้า ถ้าความรู้สึก
ถ้าความรู้สึกเหรอ ก็น่าจะ มันเร่งเท่าเดิมอ่ะ มันเร่งเท่าเดิมแต่
เร่งเท่าเดิมใช่ไหม
แต่มันได้แรงม้าที่มากกว่า
อืม มันฮึ
เร่งเร่งเท่าเดิมนะ แต่ได้แรงม้าที่มากกว่า แรงกว่าแล้วก็ประหยัดกว่า ประหยัดน้ำมันมากกว่าเพราะรถเพราะรถบ้านผมก็ทั้งหมด
แต่มัน
รถบ้านผมก็เทอร์โบคู่ทั้งหมด
อืมอ๋อจับเทอร์โบคู่หมดแล้วตรงนี้
อ่า บ้านผมก็เทอร์โบคู่ทั้งหมด แรงกว่า ประหยัดกว่า
ครับผม
ก็ผมเกี่ยวสุรินทร์ตอนข้าวกอขออ่ะ ก็มันตกประมาณสองลิตรกว่าสองจุดสี่สองจุดหก ก็มันสามสามสิบเจ็ดสามสิบแปดไร่นะมันจะกินอยู่ประมาณแปดสิบลิตรแปดสิบลิตร เพราะผมวิ่งเกี่ยวอยู่ทุกวัน เพราะผมต้องเติมเติมปั๊มน้ำมันทุกวัน
ครับอ๋อ
ผ่านผ่านเราไม่ได้เติมผ่านแกลลอน
เออ
เราเติมผ่านหัวจ่าย
เติมหัวใจเลย
อ่า วันละแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าแต่เกี่ยวเนี่ยวันละสามสิบกว่าทุกวัน
ก็คือ ก็คือเช้าถึงเราเติม
อ่าใช่ใช่
อ่าวันหนึ่งได้กี่ไร่เรามาคำนวณดูอืมเข้าใจครับ
ใช่ใช่ คือเราวิ่งผ่านหัวจ่ายทุกวันเราก็รู้อยู่
ครับ นี่ฮะเทอร์โบคู่
แต่ทีนี้มันก็เป็นบางตัว มันไม่ทุกตัว
อืม
บางตัวที่กินก็มี บางตัวที่เซ็ตเครื่องเซ็ตกำมะนาดีอะไรดีก็ ก็ตัวนั้นก็ก็โอเคกว่า บางตัวก็กินมากกินน้อยก็มีเหมือนกันเหมือนกันไม่ใช่ว่าเทอร์โบคู่จะไม่กินน้ำมันเลยก็ไม่ใช่มันก็เป็นบางตัว
ครับ อืม
พอเครื่องยนต์เหมือนกันเทอร์โบเหมือนกัน
ครับ
ช่างใส่กำมะนาคนเดียวกันบางทีมันยังแรงไม่เหมือนกันเลย
ครับ อืม ใช่ผมก็เชื่อตรงนี้
เชื่อไหม
<laughs> เชื่อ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 
<laughs> อู่เดียวกันเครื่องตัวเดียวกันเทอร์โบเหมือนกัน
ใช่ โดนมาแล้ว
ทางกำมนาเหมือนกันยังแรงไม่เหมือนกันเลย
ใช่ คนเดียวกันเลยเครื่องอ่ารถออกไปจากที่เดียวกันแต่อ่าคนทำคนเดียวกันหมด
ฮะ อ่า
สองเจ้าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันความแรงความอะไรไม่เหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ อืม
แต่ทีนี้ลูกค้าเขาสั่งพิเศษเขา ขอท่อไอเสียตรงนี้ขอสีเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม นี่แผงข้าง ไอตัวนี้จะมีแต่ตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไม่ได้ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ตัวข้างนะ
อ๋อก็โครงการข้างหน้าก็ไม่แน่ครับ
อ่ะต้องรอดูรอบมอเตอร์อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
<laughs> อ่าเดี๋ยวต้องหามอเตอร์ตัวเล็กหารอบกำลังให้มันได้ก่อนแต่ใจก็ยังคิดอยู่ครับ
อืม ว่าจะเปลี่ยน
อ่าก็จะเปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนเยอะเดี๋ยวกลัวบริษัทเบนโดน้อยใจอ่า
อืม <laughs> เข้าใจเข้าใจ
ก็ยังกำลังศึกษาอยู่ครับจะหามอเตอร์ตัวเล็ก
อือหือ
มอเตอร์ตัวเล็กแม่ปั๊มตัวเล็กที่แบบว่ารับสำหรับงานเบาตรงนี้กำลังกำลังศึกษาดูซีซีอยู่
อืม ครับ
กำลังดูอันนี้แต่ตอนนี้ขอ เคลียร์งานเคลียร์อะไรก่อนไอ้ตรงนี้ยังเราเอาไว้ทีหลังได้เพราะว่ามันไม่ได้หนักเหนือแรงอะไรเท่าไหร่
อือหือ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะตอนนี้คือเราใช้สายพานเนี่ยมันก็อยู่ได้เป็นสามพันสองพันสามพันไร่
อืม ครับผม
มีถังน้ำมันก็เพิ่มใหญ่มีแต่คนขอถังน้ำมันใหญ่ๆใหญ่ๆเราก็เพิ่ม
อันนี้กี่ลิตรพี่เนี่ย
นี่ประมาณร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบก็ได้ก็ได้ทั้งวันแล้วนะ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดสิบอ่าก็ได้ทั้งวันเลย
ได้ทั้งวันแล้ว
ผมเมื่อก่อนผมทำไปมันก้ำกึ่งนะมันร้อยยี่สิบลิตรพอเวลาเกี่ยวข้าวมะลิร้อยห้าแล้วมัน มันไม่ถึงไม่พอมันหมดก่อน
มันหมดก่อน
เราก็เลยลูกค้าหลายๆเจ้าขอใหญ่ๆใหญ่ๆอ่ะใหญ่ทีนี้ก็ใหญ่ก็ใหญ่หมด อ่าลูกค้าขอเป็นเบาะซิ่งอ่าตอนนี้ก็เลยต้องต้องลงทุนซื้อเบาะมา
<laughs> เบาะ
ปักชื่ออูมั่งอะไร
เบาะก็เป็นเบาะซิ่งแล้วฮะชุดนี้
เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะ
อ่า เบาะซิ่ง
ทีนี้ก็เลยก็ต้องลงทุน
แต่เบาะนี้นั่งสบายนะ มันหุ้มตัวดีผมว่า
แต่ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
ผมไม่ชอบคือผมขับแล้วผมว่ามันไม่ห่อตัว
อ๋อ
ผมชอบเป็นเบาะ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 ปกติเบาะธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้ลูกค้าหลายๆคนเขาไม่ชอบ
อืม นี่ก็เพิ่ม เนี่ยระบบใหม่ๆของช่างปุ๊ฮะ
ครับตรงนี้มันเป็น
โอ้โห
กระบอกเก่าญี่ปุ่นเงี้ยนี่ตอนนี้กำลังตั้งทำกระบอกใหม่อยู่ เนี่ยพอกระบอกเก่าญี่ปุ่น
อันอันนี้คืออันนี้ที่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 เห็นอยู่ในกล้องเนี่ยคือตัวเนี้ยคือตัวทำทดลองนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมาใหม่
อ่าใช่
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะส่งลูกค้าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ อันนี้เห็นน้ำมันเลอะอยู่เพราะว่าทดลองทำก่อน
มันเป็นเก่าญี่ปุ่นไงมัน
เอามาใช้ก่อน
เป็นเป็นก็เลยเป็นอย่างนี้ยังไม่ได้เก็บงานเก็บสีเก็บอะไร
อือฮึ แล้วตัวนี้มันยกยังไงไว้ทำอะไรนะ
ปรับหนวดเลยครับยืดหน้ายืดถอยหน้าถอยหลัง
อ๋อ ก็คือเราไม่ต้องลงมาปรับเนาะ
ใช่อ่า
อ่าฮะ อ๋อ มันปรับ ไปนู้นได้เลย
อ่าพอเวลาหดมาก็ไปกลายเป็นหนวดยืดไงหนวดยืดหนวดเข้าเวลาเกี่ยวเขาตั้งเขาลงก็สบาย
อืม อือฮึ เนี่ย ก็เปลี่ยน
ใคร ใครมาบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์บางทีผมก็เคยได้ยินนะว่าบางคนเขาพูดว่า มันไม่มีประโยชน์หรอกอ่าอีกแค่นี้ก็เอากุญแจมาตั้งเอาก็ได้เอาประแจมาตั้งเอาก็ได้ใช่ไหม
อืมอืมอืม ใช่
อ่าแต่จริงๆแล้วถ้ามีกระบอกไฮดรอลิกแล้วมันก็ต้องดีกว่าเลยมันจะดีกว่าลงมาตั้งได้ไงเราต้องหยุดรถเพื่อจะมาตั้ง
ใช่ มันไม่ต้องมันไม่ต้องขันน็อตหลายครั้ง
ใช่ปะล่ะ อ่าใช่
การขันน็อตหลายครั้งเนี่ยมันมี มันมีด้วยนะมันมีว่าขันไปขันไปบางทีน็อตก็เสียนะ ต้องเปลี่ยนใหม่อีกนะ นี่ก็ทั้งคันแล้ว นวัตกรรมใหม่น่าจะเป็นค่ายแรกอะไม่ใช่หน้าแหละเป็นค่ายแรกเลยของ <laughs> ของประเทศไทยนะครับเนี่ย
ตัวปรับนวดนะนะ
ใช่ครับ ก็ไม่เห็นของใครอ่ะ
ผมก็
ก็เนี่ยเคยเห็นของที่เนี่ย
ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันพอเราคิดอะไรได้ก็ก็ทำไป
อ่า ทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำ
นะครับ
ผมก็ว่า ดีฟ่าเอามาทำไอ้ที่มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เอาไปที่มันใช้งานดีกว่า
ครับ ครับ
มันทั่วบาวเลย
อ่ะหมดครับ
พอติดได้ป่ะ ได้อีกนิ้วไปเติมอีกเลย ฮะ เอาลงเอาลง
โอเคครับคงจะลากันไปก่อนครับเดี๋ยวปิดท้ายด้วยตัวนี้ครับเดี๋ยวให้ได้อ่าท่านได้ชมกันรอบนะครับแล้วก็คงจะลาคงจะลากันไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปของอู่ ป.เจริญการช่างแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปที่อู่ไหนรอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ครับ
หมดไปห้าลิตรแล้ว
<laughs>